ขาดพลังมันไม่มีการปิดปราณไม่มีการโอบของเมืองตั้งแต่พัทยาวงกลมในลักษณะที่โอบด้วยแนวเขาในทะเลแนวเขาบนบกนะคะที่มีเกาะที่แนวภูเขาในน้ำ
ค่ะ ค่ะ
คือเกาะ ของบางแสนนี่ไม่ถึงขนาดนั้นและระยะฝั่งกับระยะทะเลเนี่ยความกว้างก็ไม่เยอะถ้าพูดถึงนะคะเราขับรถเข้ามาเนี่ยมันนิดเดียวเอง
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถจะเอา1ปากัว8ทิศ5ธาตุเนี่ยไปวางอยู่ระหว่างฝั่งทะเลกับ
อื
แผ่นดินได้ดังนั้นความเจริญมันีจึงไม่เท่ากัน
ม ม ทำเลที่ต่างกันนั่นเองใช่ไหมคะทีนี้ความโดดเด่นของพัทยาอีกตัวหนึ่งนะคะอาจารย์ที่อีกจุดหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ
ใช่ค่ะ
มีสาวประเภทสองที่มีความสวยงามระดับโลกเลยค่ะมีทำเลอะไรที่ส่งเสริมบ้างหรือเปล่าคะ
คือที่พูดมาทั้งหมดคือส่งเสริมด้านนี้โดยเฉพาะคือทำเลกลับกันนะฮะก็เลยมันก็คือทำเลที่กลับกัน
อืม
ทำให้ ที่เราคิดว่าเป็นเพศชายนั้นสวยมากนะแล้วก็โดดเด่นนะคือแทนที่จะเป็น
ค่ะ
คือความโดดเด่นมีหมดสถานที่ท่องเที่ยวทะเล นะคะคนล่ะนะคนก็ต้องโดดเด่นแต่ต้องโดดเด่นในทางกลับกัน
อืมค่ะ
นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวฝรั่งมาเที่ยวเยอะเป็นเจ้าของกิจการก็เยอะนะก็คือกลับกัน
ค่ะ
แล้วก็เวลาก็เป็นเวลากลางคืนนะดังนั้นอะไรที่เป็นบันเทิงกลางคืนเนี่ยมันจเจริญรุ่งเรืองหมดแต่ตอนเช้าเงียบเลยเวลามันกลับกันกับคนอื่น
อืม ค่ะ
เราจะเปรียบเทียบได้นะคะว่าในเมื่อทุกพื้นที่มันมีพลังงานยิ่งใหญ่มากกว่าคนนะคนนะย่อมกลับมันอยู่แล้ว
อืม
พัทยามีชื่อเสียงไปทั่วโลกหรือว่าหาดสวย
ค่ะ
ย่อมมีคือสิ่งของอ่ะคนสิ่งของทุกอย่างสถานที่ก็จะโดดเด่นปานกันดังนั้น จึงมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเหมือนกัน
อืม และการที่ทำเลกับตาลปัตรเช่นนี้ทำให้บุคคลก็กลับตาลปัตรอย่างนั้นถ้าสมมุติว่าสาวประเภทสองมาอยู่ที่นี่จริงๆก็จะมีความเจริญสิคะอาจารย์
เราไม่อยากใช้คำว่าเจริญนะคือสามารถที่จะอยู่ในที่ที่เป็นของเขาได้
ค่ะ
นะคะคือเพราะว่าเจริญหรือไม่เจริญเนี่ยมันขึ้นจากองค์ประกอบหลายอย่างทำเลที่อยู่อาศัยดวงชะตาความถูกแต่ว่าเราพูดถึงทำเลโดยรวมว่าอาชีพหรือว่าสถานที่นี้ส่งเสริมประเภทไหนมากที่สุดมากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าทำเลมันกลับกันก็จะส่งเสริมอาชีพแต่ไม่ได้หมายความว่าอาชีพอื่นจะทำไม่ได้
ค่ะ
อาชีพใดที่เป็นองค์ประกอบเพื่อสนับสนุนอาชีพที่กลับกันอย่างนี้ก็จะเจริญรุ่งเรือง
อืม ค่ะ
ขายเสื้อผ้าก็ขายได้ใช่ไหมคะขายอาหารก็ขายได้
ค่ะ
โรงพยาบาลคืออุปโภคบริโภคต่างๆที่สนับสนุนทำเลที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ได้หมด มันไม่จำเป็นว่าเราไปอยู่ชั้นกลับหมดเลยทุกอย่างนะไม่ใช่นะคุณโยจะไปเปิดบูติกคุณโยเป็น
อืม ค่ะ
อาชีพหนึ่งร้านเล็กๆอันหนึ่งในทำเลอันกว้างใหญ่แล้วไปสนับสนุนการกลับกันนั้นไม่ใช่คุณโยจะไปกลับกันเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่คุณโยอาจจะกลับว่าเปิดร้านบ่ายโมง
ค่ะ
ปิดตีหนึ่งอะไรเงี้ยนะคือกลับในเรื่องของเวลา
อ๋อค่ะ เวลา
ค่ะ
ทำไมเมืองพัทยาเนี่ยจึงมีความ โดดเด่นหรือมีกิจกรรมทางกลางคืนเนี่ยมากกว่ากลางวันล่ะคะอาจารย์
ก็โดยเหตุที่คือมันมีก็มีหลายสาเหตุนะหนึ่งที่ทำเลกลับกันนะในเรื่องของกลางวันกลางคืน อันที่สองหยิน
ค่ะ
ฆ่าหยาง
อืม
ผู้หญิงดังกว่าผู้ชาย
ค่ะ
นะคะ พอหยินฆ่าหยางปั๊บหยินเนี่ยคือความมืด
ค่ะ
นะความมืดยาวนานกว่าความสว่าง ความมืดยาวนานไม่ได้หมายความว่ากลางคืนเนี่ยมันมืดตลอดแต่หมายว่าการใช้ชีวิตของคนกลางคืนเนี่ยมันยาวนานมาก
อืม ค่ะ ยาว
แทนที่แบบว่าเราทำงานทั้งวันพอพระอาทิตย์ตกเอาแล้วเข้าบ้านแต่นี่ไม่ใช่
ค่ะ
คือใกล้ๆพระอาทิตย์ตกคือเป็นเวลาที่ออกจากบ้าน
เริ่มค่ะ
นะคะคือมันหลายอย่างนะคะ ข้อสำคัญเนี่ยด้านตะวันตกซึ่งควรจะเป็นฝั่งกลางคืนเนี่ยมันเป็นในที่เป็นทะเลที่มีการเคลื่อนไหวเป็นน้ำเป็นทะเลสาบมันเป็นอะไรที่มีชีวิตชีวามันเป็นความอุดมสมบูรณ์มันเป็นทรัพย์
ค่ะ
กลางคืนเป็นทรัพย์
ค่ะ ก็นั่นคือคำตอบ
ค่ะ
<laughs> แล้วถ้าอย่างนี้เราจะจัดทำเลที่บางแสนให้เศรษฐกิจดีเหมือนพัทยาทำได้ไหมคะ
นะก็อยากจะทำให้ <laughs> แต่ว่ามันก็คงยากอยู่นะคะแต่มันก็ทำได้คือปัจจุบันนี้ก็เจริญแล้วในลักษณะของในพื้นที่ตรงนั้นนะคะมีโรงแรมมีสถานที่ศึกษามีอะไรคือถือว่ามีความเจริญในระดับหนึ่งในระดับเมืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะเจริญในลักษณะว่าเป็นเมืองเอกเทศชาวต่างชาติมาเยอะคือมันไม่พอรองรับเหมือนเรามีขวดที่สวยอยู่เล็กๆกับอันนึงเป็นอ่างใหญ่เนี่ยเราจะทำทำเลขวดให้เป็นอ่างมันก็ไม่ใช่ง่าย
อืมค่ะ
มันต้องทุบขวด
จริงๆแล้วจากการที่ฟังอาจารย์เล่ามาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทำเลจะมีส่วนในการที่จะเป็นตัวกำหนด ความเจริญในพื้นที่นั้นๆด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเหมือนอย่างที่บอกว่าทำเลดึงมา คือในบางแห่งทำเลสำคัญดีอยู่แล้วก็จะดึงมาสนับสนุนตนเองเหมือนต้องมีบริวาร
ค่ะ
ขณะเดียวกันทำเลที่สร้างขึ้นอย่างถึงทำเลนะคะก็มีส่วนที่จะทำให้ตรงนั้นมีความสำคัญขึ้นก็สร้างได้คือมันได้ทั้งสองอย่างค่ะ
ค่ะ
แต่พัทยานี่เป็นที่ทำเลมันดึงมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะแล้วเสร็จแล้วพอมีการดึงมาให้มีการสร้างส่งเสริมมันก็ยิ่งโดดขึ้นไปใหญ่ก็เลยกลายเป็นว่าสามารถที่จะเป็นเมืองเอกเทศได้ ถ้าเมืองใดอยากจะเป็นเมืองเอกเทศนะคะคงยากนะคะเพราะว่ามันจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างที่เหมือนอย่างที่พัทยามี
ค่ะ
นะอยู่ดีๆจะบอกว่าอันนี้จะเป็นสามารถคือแบบ คุณโยจะตั้งตำบลอำเภอที่อยู่เนี่ยเป็นเมืองอิสระทำ
ค่ะ
ตรงนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ได้นะคะเพราะว่าองค์ประกอบมันไม่ครบอะค่ะ
อืม ค่ะ
คือธรรมชาติต้องให้ด้วยที่ถ้าเราไม่ไปมองใหญ่ถึงว่าจังหวัดเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะเรามองมาถึงย้อนกลับมาที่บริษัทที่บ้านของเราเนี่ยเราสามารถ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมได้นะคะคือทำเลกลับกันสมมติว่าถ้าคุณโยเป็นผู้บริหารผู้หญิงเนี่ยคุณโยจะทำทำเลกลับกันให้ผู้หญิงเป็นใหญ่นะคะแล้วผู้ชายเป็นรองก็สามารถทำได้นะคะ
ค่ะ อืมดีจังเลยค่ะ
<laughs> ค่ะก็คือตำแหน่งเสือนะคะหรือว่าในลักษณะของปิดปลานวงกลมหมดแล้วนะคะลักษณะอย่างคือมองดูจากทำเลของพัทยาเนี่ยก็สามารถจะมาปรับได้
นี่คืออิทธิพลของทำเลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และในวันนี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ทำเลของเมืองพัทยาอย่างละเอียดเลยนะคะ ต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์มากค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ จากเรื่องของทำเลพัทยา2ตอนที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นได้ว่าธรรมชาติเป็นตัวกำหนดความเป็นไปของมนุษย์หากท่านผู้ชมท่านใดมีสถานที่ที่น่าสนใจต้องการให้อาจารย์แอนไปวิเคราะห์ทำเลนะคะก็แนะนำเข้ามาได้สำหรับวันนี้รายการสร้างบ้านสร้างสุขได้หมดเวลาลงแล้วต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ